กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้บ่าวคำผานก็สิออกเมื่อหน้าพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องไปเบิ่งแม่บ่าวคำผานเฮ็ดข้าวเม้าพี่น้องมื้อนี้แต่ตอนนี้แม่บ่าวคำผานก็ถ่าอยู่หน้าอยู่เนาะเพิ่นออกไปแต่หมู่บ้านนี่มื้อนี้บ่าวคำผานก็สิตามไปนำหลังพี่น้อง เป็นจั่งใดไปรับชมกันเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวคำผานก็ มาผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิตามมานำหลังพี่น้อง ตอนนี้บ่าวคำผานก็มาฮอดภูแล้วเนาะภูสิลงนาบ่าวคำผานนี่แหละ เดี๋ยวสิให้ชมวิวธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติงามหลายพี่น้องเอ้ย แถวลุ่มนี่ก็สิเป็นทุ่งนาเขาเจ้าเบิดเนาะ ทุ่งนาหลายบ้านมารวมกันเนาะ ภูสองหน่วยต่อหน้าใหญ่ๆนั่นก็แม่น ภูเมืองปากเซเนาะพี่น้องเนาะ เมืองปากเซก็สิอยู่แถวพุ่นแหละ งามหลายพี่น้องเอ้ย ไปนากันต่อพี่น้อง ตอนนี้ก็ลงมาแต่ภูเนาะพี่น้องเนาะ ลงมาวิดภูแล้ว นาบ่าวคำผานนี่ก็บ่ไกลดอกกับภูนี่เนาะ วิดภูลงภูมาจักหน่อยก็ ขึ้นห้วยตัวนี้แล้วก็แม่นนาบ่าวคำผานโลดเนาะ ชมธรรมชาติไปนำพี่น้อง โอ้ ข้าวเขาเจ้าถอกเบิดเลย อันนั้นแม่นเถียงนาบ่าวคำผานเนาะ โอ้ ใกล้สุกเบิดแล้วเด้นี่ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าไปข้างในกันเด้อ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีแน่
สบายดี
กินหยังน้อนี่แต่เช้านี่
แจ่วต้มหน่อไม้
กินแจ่วกับต้มหน่อไม้พี่น้อง <laughs> บ่มีหลาย จักหน่อยลงหาเกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวมาเฮ็ดเข้าเม้าพี่น้อง อันนี้ก็ทางมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำผานกับนี่แหละลงภูน้อยๆแหละบ่แม่นภูหน่วยใหญ่เลยพี่น้อง ภูหน่วยน้อยๆแหละ ข้ามภูหน่วยนี้มาก็แม่นนาบ่าวคำผานเนาะ ข้าวก็กำลังถอกพี่น้อง อยู่ลุ่มหั่นก็ไก่สุกนำก็มีแหละอยู่ลุ่ม ตอนนี้บ่าวคำผานก็กำลังสิลงเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิลงหาเกี่ยวข้าว แม่บ่าวคำผานก็เพิ่นเกี่ยวถ่าอยู่ลุ่มเนี่ยเนาะ หาเกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกอยู่ อันนี้ก็นาบ่าวคำผานเนาะ ข้าวก็ไฮ่สุกนำก็มีเลย โอ้ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสงามหลายพี่น้องเอ้ย
ยังหลานจะว่าข้ารถล้ม รถล้มที่สูงค่ะ ตาย
แม่บ่าวคำผานหน่อยเนาะ กำลังเกี่ยว หาเลือกเอาพี่น้องเอ้ย ว่ามันมีข้าวฮวงตึงแหน่ บ่ทันตึงแหน่ มันถอกบ่พร้อมกันเนาะ สิเกี่ยวเอาไปเลยก็เสียดายมันพี่น้อง หาเลือกไฮ่ใหม่ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ต้องหาเอาที่มันพอดีพอดีเนาะ แก่หลายก็บ่ได้ ไฮ่นี่เป็นหยังซะแม่ ลองเบิ่งไฮ่ลุ่มพี่น้อง พอดีบ่ เออ เอาหม่องนี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวคำผานสิหาเกี่ยวกันบัดนี้ ตอนนี้ก็เกี่ยวขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็แม่บ่าวคำผานเพิ่นก็กำลังขูดพี่น้อง สามสิได้กินนี่ก็ โอ้ ลำบากพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นข้าวตึงก็เอามา
ขูดแล้วก็เอาไปแช่พี่น้อง ไปเอานะ ไปใส่น้ำ เอาโตเม็ดข้าวบ่ตึงนี่ออก หาเอาแต่เม็ดตึงๆ มันพี่น้อง แล้วก็เอามาคั่วเลยพี่น้อง คั่วแล้วก็เอาไปตำพี่น้องบัดนี้ เหลือบ่หลายบัดนี้ กำลังสิแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิเอาออกจากกกมันแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังอันนี้เนาะ กำลังยี้ออกจาก ให้มันอันนี้เนาะ ให้มันออกจากฮวงมัน สบายดีแน่ เฮ้ย เหลือ สบายดีแน่
สบายดี
เออ นกงามว่ะ นี่แหละ กำลังยี้ออกแล้วก็อันนี้ สิไปไล่น้ำออกบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไล่น้ำให้เม็ดมันบ่ตึงนี่ออกแล้วก็สิมาคั่วบัดนี้ เนี่ย นี่ก็อ้ายบ่าวคำผานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ ยากสมควรพี่น้อง ตามสิได้นี่ก็ได้ แม่บ่าวคำผานตอนนี้เพิ่นก็กำลังเซอะเอาขี้เหอะมันออกเนาะ ออกมาแล้วก็เหยียบเหยียบให้เม็ดมันออกจากฮวงเนาะพี่น้อง ไปเกี่ยวมาอีกวะ คือหน่อยเนาะ
เหลือหาเกี่ยวมานี่นะ ตัวเขาสิเป็นคนเฉยนี่บ่นี่ นี่เกี่ยวแล้วมอ
นี่น่าเหลือให้นี่
หาเอาเบิ่งเลยเด้อ ให้เกี่ยว ให้แค่ตะกร้าก็เอา คันมันอันนั้น หาเบิ่งเอามาจักสี่ห้ามัดนี่ก็เอา สามมัดสี่มัดนี่ก็เอา มันเป็นน้ำนุ่มบ่แล้วหัวกันมันแข็ง ก็ให้มันแข็ง
นี่พี่น้องมันเป็นขี้เหอะนั่นนี่พี่น้อง
คือผู้เฮาเฮ็ดเลย
ต้องเหยียบออกพี่น้อง เสียดายมัน ตอนนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้แม่บ่าวคำผานเพิ่นกำลังขัวอยู่ตอนนี้ ขัวให้มัน สุกๆจักหน่อยพี่น้องแล้วก็เอาไปตำมันนี่พี่น้อง กำลังมาหอดเครื่องทางเนาะตอนนี้เนาะ มีแต่ขัวสุกเดี๋ยวก็สิเอาเขามา ก็สิเอาเขาไปตำอยู่ในบ้านแหละพี่น้อง เอาเขาเมื่อบ้านพุ่นแหละ มื้อนี้จักสิขัวแล้วจักบ่เพราะว่ามื้อนี้มันก็ใกล้สิค่ำแล้ว ขัวแล้วอยู่บ่แม่มื้อนี้
บ่แล้วดอกพุ่นแหล้วมื้ออื่น
บ่แล้วมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อย่าได้เอาไปขัวอยู่ในบ้านแน่เพราะว่า
มันค่ำบ่เห็นหุ่งคือ
มันค่ำแล้วอยู่นามันบ่มีไฟฟ้าพี่น้อง มื้ออื่นเช้าเจอกันอยู่ในบ้านพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเอามาตำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขัวไว้แต่เมื่อวานนี่มื้อนี้ก็เลยเอาเข้ามาแต่หน้ามื้อเช้านี่กำลังเอามาตำตอนนี้เขาก็กำลังตำอยู่ข้างหลังอยู่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง แบบรุ่นตะกี้พี่น้องเอ้ย คกหม้องเนาะนี่เนาะ ต้องคนเด้อพี่น้อง มันจังอันนะมันจังบ่ติดโคกนะ ตำให้ มันแตกออกจากกันแล้วก็ เอามาผัดพี่น้อง ผู้นี้ก็อุ้มลูกน้อยตำน้ำอยู่เนาะ ติดพอคัก <laughs>
ใคร
เฮ้ยบ่อายกล้องเว้ยส่งก็บ่ใส่
มา วัด อ้าว
นี่พอตกตุ่มนะ
ตอนนี้ก็สิเอาออกผัดบัดนี้
วัดแม่เด้อ
บ่
วัดลงคือเก่าแล้วเฮาสิเป็นคนพัด
มันสิตกฮะ
เอาออกใส่กระโหลกแล้วก็พัดแกบมันออกเนาะพี่น้อง อันนี้แม่บ่าวคำผานเพิ่นก็กำลังสิพัดเนาะ แบบบ้านๆพี่น้อง แมงไม้เนี่ยก็ตอมเด้ออยู่ ตอนนี้ก็พัดแล้วเนาะ ตำต่อ ตำจนเอาเปลือกมันออกเบิดพู้นแหละ ตำแล้วก็พัด พัดแล้วก็ตำ บ่พอพัดแล้วบ่
มามา
ว่าตำข้าวเดียว
มาเมื่อยจริงเหรอ แต่ว่าให้พัดจังได้ก่อน
เอาลงบัด
เนี่ยมันถูกอันนี้ มันแดดไว้อะไร มันสูง มันช้า มันอันนี้มันอันนี้
ตอนนี้ก็กำลังสิพัดเอาแกบมันออกนะ
เนี่ย
โอ้เซียนพัดขนาดเนาะ
อืม
พัดบ่เป็นแน่นี่คูออกเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย
คือออกเบิดเลย
เปียกบ่ โอ้เปียก มากินอีกบ่
นี่ไก่เป็นข้าวเม้าแล้ว
โอ้เปียกหมดเลย
ยัง
โอ้ยอยากกินน้ำแห้งเลยอะ หืม
<laughs>
โอ้ยอยากกินน้ำแห้งเลย
เอาให้มันกินแน่ เจ้าเด้อ
ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ข้าวเม่าหรือข้าวสารเนี่ย <laughs> มันดอกบ่เขียวซ้ำพี่น้องเอ้ย
เขามันแก่แล้วมาเฮ็ดข้าวเม่าเขามันสุกแล้ว
ข้าวมันแก่โพด มาเฮ็ดมันก็เลยเป็นสีนี้มันบ่เป็นสีเขียวซ้ำ
เออเดี๋ยวอูกับเมื่อเด้อ
ไปไป
แต่ตัวซ้ายก็บ่แตกต่างกัน
ไปไป
กับตัวเขียวก็ได้
อูกับเมื่อก่อน
ต่างกันว่ามัน สีมันบ่ผ่าน บ่ผ่านบ่ผ่าน
ไป
เดี๋ยวอูกับเมื่อก่อนเด้อ
ตอนนี้ก็ได้เอาแล้วเนาะ อยากหัวข้าวเม่านี่เด้
ไปให้เขาเจ้าไป
ตอนนี้ก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องบ่าวคำผาน channel เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากนำแน่เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง